ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันจันทร์ที่แปดพี่น้องเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ครับมื้อนี้วันหวยลาวพัฒนาออกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาหนุ่มสวนยางนะครับ ครับของหนุ่มสวนยางงวดที่ผ่านมาพ่อแต้มก็บ่ได้เอามาลงนะพี่น้องเนาะ แต่ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ ก็เลยบ่รู้ว่าเขาบ่เขาเนาะงวดที่ผ่านมาหนุ่มสวนยาง นะครับ เอาจังได๋ก็มาตามกันต่อคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ห้าเมษายนหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก สองเจ็ดหกแปดศูนย์สี่ ครับเลขล่างก็ออก หกแปดเนาะครับเนาะ ครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาตามเนาะครับเนาะกับหนุ่มสวนยางนะครับ ไปเบิ่งน้ำกันนะพี่น้องเนาะ ครับช่วงนี้อากาศร้อนเนาะพี่น้องเนาะ รักษาเนื้อรักษาตัวได้พี่น้องเด้อไปใส่มาใส่กันระวังนะครับ อยู่บ้านพ่อแต้มก็ฮ้อนฮ้อน นะครับ ใกล้สงกรานต์เข้ามาตอนนี้ฮ้อน ครับ ครับลาวพัฒนาหนุ่มสวนยางนะครับ บนล่าง ครับบนล่างวิ่งโลด สองกับสี่นะครับ ครับ เมืองจับคู่พี่น้อง จับคู่ สองศูนย์ สองห้า สองสี่ ครับหลักสี่ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เก้านะครับ หกชุด หกชุดหกหางเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวชัดเจนป่ะครับ ครับเน้นสองหางพี่น้อง สองสี่สี่เก้า ครับตัวทีบนเน้นเข้ามาเข้าเก่าได้พี่น้องเนอะ ครับที่สำคัญก็ อย่าลืมนะครับ กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอามื้อนี้ละพี่น้องวันจันทร์ที่แปดเมษายนสองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาหนุ่มสวนยาง ครับบนล่างวิ่งลูดสองกับสี่นะครับ สองกับสี่กับสีมานำกันมาพี่น้องเพิ่นเน้นสองสี่ ครับ สี่เก้า เอา จังได๋ก็มักชอบจังได๋ก็พิจารณามือเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่สองศูนย์สองห้าสองสี่สี่ศูนย์สี่สามสี่เก้าเน้นสองสี่สี่เก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข่าคอยแตกปังๆเด้ออาจารย์หนุ่มสวนยางเลยมือนี้ <laughs> ครับเอาเข่าบ่เข่าเมื่อแรง พี่น้องหูผลเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อหนุ่มสวนยางเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ให้ปังๆนะพี่น้อง ครับ เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกัน นะครับ เป็นจังไดน้อพี่น้องทั้งบ้านทั้งพุ่นน้อฮ้อนคือบ้านพ่อแต้มบ่น้อ อยู่ทั้งปีสามมื้อสี่มื้อแล้วพี่น้องฮ้อนเป็นตานั่น ฮ้อนคัก นะครับ พ่อแต้มนำอาชีพนั่งอัดคลิปนั่งทำงานอยู่นี่ก็เหงื่อย่อยเหงื่อยัง นะครับขนาดเปิดพัดลมนี่นี่ ครับเอาพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำ นะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนครับทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ครับทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็คือโชคลาภนะครับ เอาขอให้โชคโชคมันมันเฮงเฮงรวยๆกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีก คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม